ในค่ำคืนที่ทุกสายตาจับจ้องเหตุการณ์ครั้งใหญ่ได้เกิดขึ้น เมื่อเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทยได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ปฏิบัติการเร่งด่วน โจมตีค่ายทหารกัมพูชาอย่างหนักหน่วง จนพื้นที่รอบๆสะเทือนเลื่อนลั่นการโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ข่าวเล็กๆ แต่ถือเป็นสัญญาณชัดเจนถึงสถานการณ์ตึงเครียดที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสียงเครื่องยนต์ F-16 Fighting Falcon คำรามก้องบนท้องฟ้าขณะที่นักบินไทยทำการเข้าประจำตำแหน่งอย่างแม่นยำ ก่อนกดปุ่มปล่อยอาวุธลงสู่เป้าหมาย จรวดและระเบิดนำวิถีหล่นลงมาอย่างแม่นยำ เปลวไฟและควันดำพวยพุ่งจากค่ายทหารที่ถูกโจมตี ภาพที่เห็นสะท้อนถึงพลังการรบอันทรงประสิทธิภาพของกองทัพอากาศไทย F-16 ของไทยถือเป็นเครื่องบินที่ถูกอัปเกรดให้มีความสามารถเหนือชั้น ทั้งระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ระบบอาวุธอัจฉริยะและความคล่องตัวสูงทำให้สามารถเข้าตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วแม้ในเวลากลางคืน การบุกโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่ถึง 15 นาทีแต่สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อค่ายทหารของกัมพูชา ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นรายงานว่าค่ายทหารที่ถูกโจมตีเป็นหนึ่งในฐานกำลังสำคัญที่กัมพูชาใช้เก็บยุทโธปกรณ์หนักและกำลังพลจำนวนมาก หลังจากถูกโจมตีหลายสิ่งก่อสร้างถูกทำลายกองกำลังจำนวนหนึ่งต้องถอนกำลังหนีอย่างเร่งด่วน เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นจุดสนใจของสื่อทั่วโลก สิ่งที่ทำให้ผู้คนทั่วประเทศตกตะลึงก็คือ ความรวดเร็ว และความแม่นยำของ F-16 ไทยนักวิเคราะห์การทหารระบุว่าปฏิบัติการครั้งนี้สะท้อนถึงการซ้อมรบและการเตรียมพร้อมที่ยาวนานของกองทัพไทย รวมถึงการพัฒนาศักยภาพด้านอาวุธยุคใหม่ที่เทียบชั้นกับมหาอำนาจทางทหาร นอกจากนี้ยังมีการใช้ระเบิดนำวิถีแบบ laser guided bomb และ AGM-65 Maverick ที่ออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะและทำลายยานเกราะของศัตรู เมื่อรวมกับการสนับสนุนทางอากาศแบบเต็มรูปแบบ ยิ่งทำให้การโจมตีครั้งนี้มีพลังทำลายสูงสุด จนค่ายทหารกัมพูชาแทบไม่เหลือสภาพ ประชาชนไทยจำนวนมากออกมาแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ หลายคนชื่นชมในความแข็งแกร่งของกองทัพไทย ขณะที่อีกส่วนหนึ่งแสดงความกังวลว่าการปะทะนี้อาจบานปลายไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่ขึ้น อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ก็แสดงให้เห็นว่าไทยไม่อาจถูกมองข้ามในด้านแสนยานุภาพ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงชี้ว่า F-16 ไทยนั้นแม้จะถูกจัดหาเข้าประจำการมาหลายปี แต่การอัปเกรดและการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องทำให้ยังคงเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศไทย ความเร็วเหนือเสียงกว่าแมค 2 และระยะปฏิบัติการใกล้กว่า 3,000 กิโลเมตร ช่วยให้สามารถครอบคลุมพื้นที่ชายแดนและเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างสมบูรณ์ อีกหนึ่งจุดสำคัญคือความร่วมมือระหว่างกองทัพไทยและพันธมิตร ที่ช่วยเสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศและการแบ่งปันข่าวกรองเชิงลึกทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้สามารถดำเนินไปอย่างแม่นยำ โดยแทบไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามตอบโต้ สิ่งที่น่าจับตาคือท่าทีของประชาคมโลก หลายประเทศเริ่มออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติการปะทะทันที ขณะที่บางประเทศมองว่านี่คือสัญญาณเตือนว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคการแข่งขันด้านการทหารที่เข้มข้นกว่าเดิม หลังการโจมตีเสร็จสิ้น F-16 ของไทยทั้งหมดสามารถบินกลับฐานได้อย่างปลอดภัย ไม่มีรายงานความสูญเสียใดๆจากฝั่งไทย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพและความพร้อมทางยุทธวิธีของนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้น ภาพเหตุการณ์จริงที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียลแสดงให้เห็นแสงไฟระเบิดกลางค่ำคืน เสียงหวีดของระเบิดและแรงสั่นสะเทือนทำให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงตกใจและรีบอพยพออกมา เหตุการณ์นี้ไม่เพียงเป็นข่าวใหญ่ของไทยและกัมพูชา แต่ยังกลายเป็นพาดหัวในหลายสำนักข่าวระดับโลก คำถามสำคัญที่ยังคงค้างคาอยู่คือ อะไรคือจุดเริ่มต้นขององค์การโจมตีเร่งด่วนครั้งนี้ นักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่าอาจเป็นการตอบโต้จากเหตุการณ์ที่กองกำลังชายแดนกัมพูชาเคลื่อนไหวใกล้แนวชายแดนไทยมากเกินไป ขณะที่บางฝ่ายมองว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนถึงอำนาจของกองทัพไทย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดการโจมตีครั้งนี้ก็ได้แสดงให้โลกเห็นถึงความแข็งแกร่งของ F-16 ไทยอย่างไม่ต้องสงสัย และยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้หลายประเทศต้องหันกลับมามองขีดความสามารถทางการทหารของไทยใหม่อีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์ด่วนล่าสุด ที่ยังคงเป็นประเด็นร้อนในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ และแน่นอนว่าความเคลื่อนไหวต่อไปของทั้งสองประเทศจะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะทุกวินาทีหลังจากนี้อาจเป็นตัวกำหนดอนาคตของภูมิภาคได้เลยทีเดียว คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการโจมตีครั้งนี้ ควรเป็นสัญญาณเตือนเพื่อหยุดความขัดแย้ง หรือเป็นเพียงก้าวแรกของศึกที่อาจลุกลามใหญ่โต แสดงความคิดเห็นกันไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวอัปเดตล่าสุดที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า นี่คือเรื่องราวร้อนแรงที่ทุกคนไม่ควรพลาด F-16 ไทยโจมตีด่วนค่ายทหารกัมพูชาถูกถล่มยับข่าวอัปเดตล่าสุด 2025 ที่จะทำให้โลกจับตาประเทศไทยในฐานะมหาอำนาจด้านการทหารแห่งภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง หลังจากเหตุการณ์โจมตีเร่งด่วนของ F-16 ไทยต่อค่ายทหารกัมพูชาข่าวสารยังคงแพร่สะพัดออกไปอย่างต่อเนื่อง และทำให้บรรยากาศการเมืองระหว่างประเทศตึงเครียดยิ่งขึ้น หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามถึงท่าทีของรัฐบาลไทย ว่าปฏิบัติการครั้งนี้มีเป้าหมายเพียงเพื่อแสดงแสนยานุภาพ หรือมีข้อมูลลับที่เกี่ยวข้องกับภัยคุกคามจริงๆที่ประชาชนยังไม่รับรู้ นักวิเคราะห์ทางทหารระบุว่า F-16 ของไทยได้ถูกพัฒนาระบบปฏิบัติการและการรบอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเชื่อมโยงระบบกับดาวเทียมและเครือข่ายข่าวกรอง ทำให้สามารถเข้าตีเป้าหมายได้แม่นยำและใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เครื่องบินเหล่านี้ไม่ได้เพียงแค่บินเร็ว แต่ยังสามารถบรรทุกอาวุธหลากหลายชนิด ตั้งแต่ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ AGM-65 Maverick ไปจนถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะ ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายเฉพาะจุด ค่ายทหารที่ถูกถล่มครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางกำลังพลและยุทโธปกรณ์สำคัญของกัมพูชา การถูกโจมตีจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย หลายฝ่ายมองว่านี่คือ สัญญาณเตือนครั้งใหญ่ ที่ไทยส่งไปยังเพื่อนบ้านเพื่อให้รับรู้ถึงขีดความสามารถในการป้องกันตนเอง และเพื่อแสดงว่าไทยมีความพร้อมเต็มที่หากเกิดการยั่วยุหรือภัยคุกคามใด ๆ อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจคือท่าทีของประชาคมโลก ขณะที่บางประเทศเรียกร้องให้ยุติความรุนแรงและเปิดโต๊ะเจรจา แต่ก็มีบางประเทศที่เฝ้ามองด้วยความสนใจ เพราะเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาค การที่กองทัพไทยสามารถดำเนินการโจมตีที่แม่นยำและรวดเร็วเช่นนี้ ย่อมส่งผลต่อการวางยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของหลายชาติ ในโลกออนไลน์คลิปวิดีโอจากประชาชนที่บันทึกภาพเหตุการณ์จริง ถูกแชร์อย่างกว้างขวางแสงไฟจากการระเบิดที่สว่างจ้าไปทั่วฟ้า กลายเป็นภาพที่ชาวโลกจับตามองหลายคนยกย่องนักบินไทยว่าเป็นมืออาชีพ ขณะที่อีกส่วนหนึ่งเตือนว่าความรุนแรงอาจนำไปสู่ความสูญเสียที่ไม่อาจควบคุมได้ หลังปฏิบัติการกองทัพอากาศไทยได้ออกแถลงการสั้นๆยืนยันว่าทุกเครื่องบินกลับสู่ฐานอย่างปลอดภัย และไม่มีความเสียหายใดๆฝั่งนักบินซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพการฝึกและความพร้อมรบที่สูงมาก สื่อบางแห่งถึงกับเรียกปฏิบัติการครั้งนี้ว่า การโจมตีสายฟ้าแลบ คำถามใหญ่ในตอนนี้คือเหตุการณ์นี้จะนำไปสู่การเจรจาหรือการเผชิญหน้าในระดับที่รุนแรงขึ้น ความเคลื่อนไหวต่อไปของไทยและกัมพูชาจะเป็นตัวกำหนดทิศทางความมั่นคงของภูมิภาค ว่าจะเดินหน้าไปสู่สันติภาพหรือการเผชิญหน้าที่ทวีความรุนแรง นี่คือบทต่อเนื่องของปฏิบัติการ F16 ไทยโจมตีด่วนที่ยังคงสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแน่นอนว่าความจริงทั้งหมดกำลังรอการเปิดเผยในไม่ช้า